สวัสดีค่ะ วันนี้ขนมถังทองถนอมมิตรนะคะวันนี้มาโชว์ผลงานของลูกศิษย์เนาะนี่นะคะฝีมือของลูกศิษย์นะคะ วันนี้ลูกศิษย์มาเรียนนะคะนี่นะคะ นี่แป้งแค่2หม้อเองนะคะ ต้นทุนประมาณ50 บาทนะคะ แป้ง2หม้อโอเคมาดูสิคะ มาดูผลงานของลูกศิษย์เนาะที่หยอดไปเมื่อกี้นะคะ ลูกศิษย์มาจากตรงไหนนะลูก
สะพานใหม่ค่ะ
สายไหมนี้เนาะ ใช่ใช่ที่มาชิมครูที่ครูไปขายที่ทอเนาะวันนั้นชิมแล้วก็ไปชิมที่ทอมา แล้วก็ติดใจเย็นมาจองเลย <laughs> วันนี้เข้ามาเรียนนะคะ นะคะ ชอบมากชอบมากนะตามไปหาครูที่ตลาดนัดเลยเนาะเดี๋ยวดูก่อนไหนดูสิคะลูก ที่หยอดไว้เมื่อกี้เนาะ นี่ยังไม่สุกนี่ยังไม่สุกนะคะ โอเคโอเครออีกนิดนึงเนาะอีกนิดนึงนะคะนี่ค่ะดูความฟูของแป้งนะคะดูความฟูของแป้งเนาะนี่นะคะ แป้งฟูนุ่มอย่างนี้เลยนะคะ ลูกมาดูตรงนี้สิคะ เนี่ยค่ะหยอดไปเมื่อกี้ลูกมาควักเลยนี่ มาดูความฟูของแป้งเป็นไงแป้งแม่อร่อยไหมลูก ชอบมากเลย <laughs> อร่อยมากนะคะ ไปชิมที่ตลาดนัดเนาะแล้วก็จองมาเนาะอันนี้มาเรียนเนาะ อันนี้ยังไม่สุกลูก แป้งเราฟูดีมากเลยวันนี้นะถ้าฟูนะเราก็ไม่ต้องเติมเยอะเนาะทัพพีเดียวทัพพีเดียวนะคะล้างติดฝาขาติดพื้นหมุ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 นพลิกออกจากตัวอุ้มขึ้นนะคะ ไปดูผลงานก่อนเนาะ นี่ค่ะนี่ค่ะ นี่นะคะนี่นะคะให้มีขอบแบบนี้นะคะนี่นะคะ นี่ค่ะสนใจเนาะนี่สวยนะคะเนี่ยแบบนี้ขายได้เลยเนาะนี่นะคะ สีสวยนะคะสีสวยคุมไฟให้นิ่งนะคะเตาของเราจะคุมไฟได้ดีสวยนะคะ อย่างนี้เลยนะคะนี่ สอนทุกขั้นตอนนะคะ สอนใส่ไส้ใส่ครีมนะคะทำเสมือนขายจริงเลยนะคะ 3,900 มาเรียนได้2คน2สูตรนะคะ แป้งสดแป้งหมักนะคะพอดีวันศุกร์กับวันอังคารครูจะมีนัดที่ทอเนาะอายุศิษย์เขาอยู่ใกล้ๆก็เลยมาเรามาเรียนตรงนี้ใกล้ๆกันเลยนะคะ นี่นะคะ ผลงานของลูกศิษย์เลยนะคะนะแป้งกองนี้หม้อที่2อันนี้เริ่มหม้อที่3นะลูกเนาะ เนี่ยกองพเนินทึนทึกนี่เลยนะคะ ต้นทุนแป้งหม้อหนึ่งก็ประมาณ25 บาทเนาะเมื่อก่อนมัน20 บาทตอนนี้ของอะไรขึ้นเราก็คิด25 บาทนะคะนี่นะคะ สนใจก็เข้ามาเรียนนะคะครูเปิดบ้านสอนให้ที่ซอยวัชรพลบางเขนนะคะ3,900มาเรียนได้2คน2สูตรเนาะค่ะ สนใจก็ทักเข้ามานะคะ 0876942461 รู้ดูตามเพจตาม YouTube นะคะ ขนมถังทองถนอมมิตรนะคะวันนี้ลงคลิปสั้นๆก่อนขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ